เรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ครับสืบเนื่องจากที่เมื่อวานคณะกรรมการเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยได้มีการแถลงเรื่องของความคืบหน้าของการทำงานด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยนะครับและในช่วงท้ายมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต ของพรรคเพื่อไทยในการเจรจาและในการขับเคลื่อนและในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ผมเรียนชี้แจงเพิ่มเติมช้าๆชัดๆและเพื่อให้เกิดความชัดเจนในสองประเด็นอย่างนี้ครับ ในประเด็นที่หนึ่งครับ ในการแถลงเมื่อวานเราไม่ได้ใช้คำว่ายุติ เราไม่ได้ใช้คำว่าพับ แต่ผมใช้คำว่าการชะลอเพื่อการเจรจา อย่างมีวุฒิภาวะ และเป็นการให้เกียรติกับพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล คำคำนี้มีความหมายที่ชัดเจนและลึกซึ้งนะครับ ในการที่เราต้องให้เกียรติพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และในปัจจุบัน เราอยู่ในช่วงที่เราต้องจับมือกัน เราต้องสร้างรัฐบาลเพื่อประชาชนให้เกิดขึ้นให้ได้ ในเรื่องของการเจรจาและในเรื่องของประเด็นที่หนึ่งนั้น มันมีความจริงอยู่สองข้อครับ ที่จะต้องอธิบายที่จะต้องทำให้ชัดเจนและมีความรับรู้ที่ตรงกัน ความจริงข้อที่หนึ่งครับ นโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต นั้นใช้เงินจำนวน ห้าแสนหกหมื่น ล้าน ในขณะที่นโยบายด้านสวัสดิการของพรรคแกนนำนั้นใช้งบประมาณ หกแสนห้าหมื่น ล้าน ทั้งสองก้อนนี้ทั้งสองพรรคพูดชัดครับ ว่าเป็นงบประมาณที่ไม่ได้เกิดจากการกู้เงิน เพราะฉะนั้นทั้งสองก้อนนี้เป็นเป็นงบประมาณที่อยู่ในระบบงบประมาณ นั่นหมายความว่าเรากำลังใช้เงินก้อนเดียวกัน และการทำสองนโยบายนี้พร้อมๆกัน ในภาวะทางการคลังแบบนี้ทำไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าในที่สุดแล้วครับมีความเป็นไปได้สูง ที่เราจะต้องเลือก ระหว่างนโยบายด้านสวัสดิการกับ ดิจิทัลวอลเล็ต แต่ความจริงข้อหนึ่งครับก็สะท้อนไปถึงความจริงข้อที่สองที่ผมจะต้องทำให้ชัดเจนอีกเช่นเดียวกัน นั่นคือผลการเลือกตั้งออกมาแล้ว เราไม่ใช่พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ความจริงข้อนี้ก็มีความสำคัญครับในการเจรจา ในการหาข้อตกลงเชิงนโยบาย ที่เราจะต้องให้เกียรติพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ผมคิดว่าผมพูดชัดในสองประเด็น มีความจริงอยู่สองข้อที่ต้องคำนึงถึง และเป็นความจริงที่เราจะต้องให้เกียรติกัน ในข้อที่สองครับในประเด็นที่สองที่อยากจะชี้แจงเพิ่มเติม ในข้อแรกผมพูดแล้วถึงข้อจำกัด และถึงผลการเลือกตั้ง แต่ในข้อที่สองครับพรรคเพื่อไทยในในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองที่เป็นความหวังของประชาชน เป็นพรรคการเมืองที่มีเสียงที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนไม่น้อย ในการเจรจาพรรคเพื่อไทยก็มีหน้าที่ครับ ในการที่จะต้องเข้าไปชี้แจงในการที่จะต้องเข้าไปให้ความเห็นและแลกเปลี่ยนกัน ในเรื่องของมุมมองในเชิงนโยบายว่าอันไหนเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศและประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน และเราเชื่อมั่นว่านโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต นี้ก็เป็นนโยบายที่สำคัญและเป็นนโยบายที่ตอบโจทย์เพราะเวลาพรรคเพื่อไทยเราออกแบบนโยบายเราออกแบบนโยบายอย่างเป็นระบบ ผมพูดเสมอ ดิจิทัลวอลเล็ต คือขั้นแรกในการที่จะปั๊มหัวใจให้ประเทศ และทำให้ประเทศสามารถเดินต่อได้และตามด้วยอีกหลายๆนโยบาย เพราะฉะนั้น ดิจิทัลวอลเล็ต มีประโยชน์ในสองมิติครับ ในมิติแรก เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมพูดเสมอประเทศไทยในภาวะปัจจุบันนั้นไม่พร้อมครับสำหรับที่จะรับนโยบายอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นถ้าไม่มีการปั๊มหัวใจก่อนนโยบายต่างๆที่จะเข้ามามาไม่ว่าจะเป็นของพรรคไหนก็ตามจะไร้ประสิทธิภาพหรือมีประสิทธิภาพต่ำลงในทันที ถ้าประเทศยังไม่พร้อมและนั่นจึงนำสู่ความจำเป็นของการที่ต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ นั่นคือความจำเป็นข้อที่หนึ่งของ Digital Wallet ความจำเป็นข้อที่สองครับของ Digital Wallet นั่นคือ เราจำเป็นที่จะต้องวางโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลให้กับประเทศและเราต้องสร้าง Digital Economy ให้กับประเทศและ Digital Wallet เป็นเครื่องมือที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์สองข้อที่สำคัญสำคัญของ Digital Wallet ที่จะต้องนำเข้าสู่วงเจรจา ทุกท่านครับนี่คือสองประเด็นที่ผมอยากจะชี้แจงประเด็นที่หนึ่งคือข้อจำกัดความจริงที่ต้องเข้าใจตรงกัน และประเด็นที่สอง ประโยชน์ของ Digital Wallet ที่จะต้องถูกนำเข้าสู่การเจรจา ทุกท่านครับผมเรียนดังนี้ครับ ปัจจุบันเราต้องเข้าใจตรงกัน ว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะจัดตั้งรัฐบาลเพื่อประชาชนเพื่อให้สะท้อนเสียงของประชาชน เราต้องเดินไปสู่จุดนั้นด้วยความละมุนละม่อม และด้วยความให้เกียรติซึ่งกันและกัน และด้วยความให้เกียรติพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ผมมีเรื่องชี้แจงเพียงแค่นี้ครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมพี่น้องสื่อมวลชนเรียนเชิญนะครับ
ในเรื่องนี้ฮะได้เบื้องต้นได้มีการหารือกันไว้บ้างเบื้องต้นหรือเปล่าครับกับกับพรรคแกนนำฮะในเรื่องของ เนี่ยฮะ
มีการหารือแบบไม่เป็นทางการครับแต่จะมีการหารือแบบเป็นทางการเกิดขึ้นในอนาคตครับ
แล้วแนวโน้มเป็นยังไงบ้างของเขานโยบายของดิจิทัลวอลเล็ต
ผมไม่ขอกล่าวถึงการหารือแบบไม่เป็นทางการแล้วกันครับเพราะผมเชื่อว่าไม่ไม่น่าจะเป็นประโยชน์แต่ผมพูดถึงความจริงสองข้อ เรื่องของข้อจำกัดทางนโยบายทั้งสองอันใช้นโยบายมากและใช้นโยบายอยู่ในก้อนเดียวกัน และ เราไม่สามารถทำทั้งสองก้อนพร้อมกันได้ทำไม่ได้ครับ
แต่
แล้วในอนาคตถ้าเศรษฐกิจดีขึ้น เราจะมีโอกาสได้เห็นนโยบายดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
ก่อนอื่นผมไม่อยากให้ตัดประเด็นที่ว่าเราจะไม่ทำนโยบายไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับผมเรียนชัดเจนว่าเราอยู่ในช่วงของการเข้าสู่การเจรจาและแต่พรรคเพื่อไทยในฐานะที่ไม่ใช่พรรคแกนนำเราจะเข้าสู่การเจรจาโดยการให้เกียรติพรรคแกนนำ นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ปิดโอกาสการที่จะไม่มีนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตแต่เราจะให้เกียรติพรรคร่วมแกนนำในการตัดสินใจและการมีอำนาจในการรับผิดชอบและตัดสินใจเรื่องต่างๆเหล่านี้ ดนบนพื้นฐานของการเข้าสู่การเจรจาด้วยกันนะครับ ในส่วนของระยะต่อไปที่เมื่อกี้ท่านสื่อมวลชนถามว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีในระยะต่อไปเราก็หวังในการที่จะเห็นในระยะต่อไปครับที่เมื่อมีงบประมาณเพียงพอเราก็จะมาเริ่มสร้างสิ่งนี้ขึ้นด้วยกันซึ่งจะเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลให้กับประเทศซึ่งยังไงก็ต้องทำและเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับประเทศไทยครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมผมขอบคุณและสวัสดีครับ